อันนี้ก็จะเป็นการทดลองที่สาม เป็นการหาค่า pKa ของกรดอ่อน นะครับ การทดลองนี้นะนิสิตจะต้องวิเคราะห์ออกมาว่ากรดอ่อน ที่นิสิตที่จะได้ นะคือกรดอ่อนชนิดไหน นะฮะวิธีวิเคราะห์เราก็จะทำการไตเตรตโดยเอาตัวอย่างกรดอ่อน นะเป็นปริมาตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ใส่ลงในบีเกอร์นะครับบีเกอร์นี้ก็จะมีการใส่แท่งแม่เหล็กสำหรับกวนสารละลายไว้นะชุดเครื่องมือนี้เราจะเรียกว่า magnetic stirrer นะฮะนะ แท่งแม่เหล็กณขณะนี้กำลังกวนอยู่นะครับนะ pH เริ่มต้น นะของกรดอ่อนอันนี้ก่อนที่จะทำการไตเตรตเราอ่านค่าได้ สี่จุดสามเจ็ด นะครับนะ จากนั้นเราก็จะทำการไตเตรตนะครับกับสารละลาย ศูนย์จุด หนึ่ง โมลาร์นะฮะสารละลาย ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ นะครับเราก็จะปล่อยลงไปทีละ ห้า มิลลิลิตร นะครับทำไปเรื่อยๆจนครบ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตร แล้วจากนั้นเราก็จะบันทึก นะฮะค่าของ pH ทุกๆครั้งที่มีการเติมลงไป นะครับนะ แล้วนำค่า pH นั้นไป ทำการสร้างกราฟ นะครับระหว่าง ค่า pH นะซึ่งจะอยู่บนแกน y กับค่า ปริมาตรของกรดนะที่เราทำการปริมาตรของด่างโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เราทำการไตเตรตนี้นะครับนะก็จะเริ่ม ทำการไตเตรต จะปล่อยลงทีละ ห้า มิลลิลิตร แล้วทำการอ่านค่า pH
อ๋อ อาจารย์สู้ๆค่ะจากนาลี มันจะขึ้นคำว่า ready
เมื่อ ถ้าค่านิ่งนะ ตามที่เคย กล่าวเอาไว้นะครับเครื่อง pH meter สำหรับรุ่นนี้ Orion ก็จะขึ้นค่าคำว่า ready ขึ้นมานะหมายความว่าค่า pH ณ ขณะนี้ นิ่งแล้วเราก็จะจดค่า อ่านค่านี้ไว้ นะครับ จากนั้นก็ทำการ ไตเตรตต่อ ปล่อยลงไปอีก ห้า มิลลิลิตร แล้วมาอ่านค่าแล้วก็จดค่าไว้ ตะกี้นี้เราอ่านค่าได้ ห้าจุดสี่แปด นะ ตอนนี้เราปล่อยลงไปอีก ห้า มิลลิลิตร นะ ค่าอ่านได้ ห้าจุดเจ็ดเก้า นะครับ นะ ทีนี้ เราก็จะปล่อยต่ออีก ห้า มิลลิลิตร ทำการไตเตรตต่ออีก ห้า มิลลิลิตร ค่านิ่งแล้วตอนนี้อ่านค่าได้ ห้าจุดเก้าเก้า นะครับ จากนั้นเราก็ทำการไตเตรตต่อ ปล่อยด่างลงไป อีก ห้า มิลลิลิตร สารละลายที่อยู่ในบีกเกอร์ก็จะถูกกวนตลอด ค่าที่ได้ณขณะนี้ก็จะเป็น หกจุดหนึ่งสี่ นะครับ จากนั้นเราก็ไตเตรตต่อ ด้วยด่างอีก ห้า มิลลิลิตร ได้ค่า หกจุดสองหก นะ เราจะทำต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้ ทีละ ห้า มิลลิลิตร ได้ หกจุดสามเจ็ด ต่อไป ได้ หกจุดสี่เจ็ด ผ่านไปแล้ว สามสิบห้า มิลลิลิตร ตอนนี้จะเป็น อีก ห้า มิลลิลิตร เป็น สี่สิบ มิลลิลิตร ได้ หกจุดหกหก นะครับ สี่สิบห้า มิลลิลิตรนะครับ ต่อไปอีก ห้า มิลลิลิตร เป็น ห้าสิบ มิลลิลิตร ห้าสิบ มิลลิลิตร ด่างที่เราใช้ในการไตเตรตนี้
ไปเติม
หมดไปแล้ว ห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ ด่างที่ใช้ในการไตเตรตนะ ต่อไปก็จะ ไตเตรตด้วยด่างอีก ห้า มิลลิลิตร เป็น ห้าสิบห้า มิลลิลิตร ค่าตอนนี้นิ่งแล้วนะครับ อ่านค่าได้ หกจุดแปดสี่ นะตะกี้นี้ได้ หกจุด เจ็ดเก้า นะ คุณจะเห็นว่านิสิตจะเห็นว่าเติม ด่างลงไป แต่ ทำไมการเปลี่ยนแปลง pH น้อยลง น้อยลง เพราะอะไร หรือนิสิต เขียนกราฟขึ้นมานะ ก็จะเห็น แนวโน้ม ของเส้น ของเส้นกราฟที่เกิดจากการไตเตรตนี้ นะ มีลักษณะเป็นอย่างไร ได้ค่า หกจุดเก้าสาม นะครับ เราก็จะทำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ไตเตรตด้วยด่างทีละ ห้า มิลลิลิตร อ่านค่าได้ เจ็ดจุดศูนย์สาม ผ่านไปแล้ว หกสิบห้า มิลลิลิตร อ่านค่าได้ เจ็ดจุดหนึ่งสาม ผ่านไปแล้ว เจ็ดสิบ มิลลิลิตร เจ็ดจุดสองสี่ นะครับ ผ่านไปแล้ว เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ต่อไปอีก ห้า มิลลิลิตร เจ็ดจุดสามเจ็ด ผ่านไป แปดสิบ มิลลิลิตร เจ็ดจุดห้าสอง ผ่านไปแล้ว แปดสิบห้า มิลลิลิตร pH เท่ากับ เจ็ดจุดเจ็ดสาม ผ่านไปแล้ว เก้าสิบ มิลลิลิตร อ่านค่าได้ แปดจุดศูนย์แปด ผ่านไปแล้ว เก้าสิบห้า มิลลิลิตร ได้ค่า เก้าจุดสามสี่ ผ่านไปแล้ว หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ต่อไปอีก ห้า มิลลิลิตร ห้า มิลลิลิตร ผ่านไปแล้ว หนึ่งร้อยห้า มิลลิลิตร ค่า pH ที่อ่านได้ สิบจุดสองสี่ จะเห็นว่าค่า pH เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างมาก เพราะอะไร นิสิตลองหาคำตอบดูนะครับ ผ่านไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่า pH อ่านได้ สิบจุดเก้าเก้า เอ สอง อันนั้นตัวนั้นมี pKa ตัวเดียว
อืม
เดี๋ยวดูค่าแล้วดูจะตัดเอาช่วงไหน
ค่ะ